ด้วย
แม้ว่า ท่านยังเข้าใจข้าผิดอยู่บ้าง แต่ข้าอยากอยู่ หอชุนเฟิงต่อจากใจจริงๆ
เหรอ แล้วท่านเว่ยจะไม่ว่าเอาเหรอ
ท่านเว่ยรู้สึกแปลกใจ
ปล่อยค้องทองไว้ไม่เลือก เลือกค้องเงินอย่างข้า ไม่ว่าใครก็ต้องรู้สึกแปลกทั้งนั้นแหละ
นั่นเป็นอคติทั้งนั้น ค้องทองค้องเงินอะไรกัน ก็คนข้อยามด้วยกันทั้งนั้นทำงานเพื่อประชาชนด้วยกันทั้งนั้นมีสูงต่ำล้ำค่าต่ำต้อยที่ไหน
นี่เจ้าคิดอย่างนี้จริงเหรอ
ข้าคิดเช่นนี้มาตลอด เพียงแต่เสียดายข้าคิดเช่นนี้คนเดียวก็ไม่มีประโยชน์ ข้าเป็นใคร ข้าเป็นเพียงค้องทองแดงตัวเล็กๆ คำพูดไม่มีน้ำหนัก ท่านเว่ยถึงสุดท้ายก็ไม่ได้สนใจข้า ขอบคุณอีกที
อย่าจับบ่อยสิข้าคิดนะ
หัวหน้า
อืม
เรื่องนี้ข้าติดค้างท่าน วันหลังในหอหากต้องการอะไรข้าสุยชีอัน จะบุกน้ำลุยไฟถึงตายก็ไม่ปฏิเสธ
ไม่นะหนิงเยี่ยนไม่ต้องทำอย่างนี้หรอก
จำเป็นต้องทำเช่นนี้หอชุนเฟิงหนึ่งวัน หอชุนเฟิงตลอดไป ไม่ว่าต่อไปท่านเว่ยส่งข้าไปไหน หัวใจของข้า จะอยู่ที่หัวหน้าตลอดไป อยู่ที่หอชุนเฟิงตลอดไป
ได้ยินคำนี้จากปากเจ้า ข้าก็พอใจแล้ว
ขอรับ
ข้าจะเอาคำสั่งโยกย้ายให้เจ้า คำพูดลึกซึ้งและกินใจมาก
โอ้ยสำเร็จ โอ้ย แล้วก็แสดงเก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โอ้ยเหน็บกิน โอ้ย
นี่คือ คำสั่งโยกย้าย
ดูที่นี่ไม่เหมาะมั้ง
อืม คำสั่งโยกย้าย นับจากวันนี้เป็นเวลาสามปีให้ซุยชีอันอยู่หอชุนเฟิงคำสั่งหลี่อี้ชุน <laughs> คิดไม่ถึงใช่ไหมล่ะคิดไม่ถึงว่าท่านไรจะถูกเจ้าโน้มน้าวจนได้อะ <laughs> อ้าว
โอ้แทบสุด
เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะ หนิงเยี่ยน เจ้าเจ้าเป็นอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร ข้าตื่นเต้นจนเข่าอ่อน
อืม
ท่านเว่ยโยกข้าให้ท่านจริงเหรอ
คำสั่งยกย้ายท่านเว่ยเขียนกับมือใครก็แก้ไขไม่ได้
แถมแก้ไม่ได้อีก
อืม เจ้าวางใจเถอะนอกจากจะแก้ไขไม่ได้แล้วเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้คนอื่นดึงตัวเจ้าท่านเว่ยยังอุตส่าห์เพิ่มกำหนดเวลาให้ด้วยสามปี ภายในสามปีเจ้าต้องติดตามข้าตลอดไม่ให้โยกย้ายไปไหน ฮะเอ้ามืออ่อนเหรอ
สามปี
แค่สามปีเอง
ดีจังเลยนะ
ฮะเก็บไว้ โอ้โห
บ้าเอ้ย
หลี่อี้ชุนก็ยังอยู่ใต้สังกัดหยางเยี่ยนไม่ใช่เหรอท่านเว่ยแม้ว่าหยางเยี่ยนเป็นลูกบุญธรรมของท่านท่านก็ลำเอียงเช่นนี้ไม่ได้กระมัง
บังอาจ
อุ้ย
เข้าไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ได้สักพักแล้ว
ดูท่าหัวหน้าจะไม่ยอมรับง่ายๆนะ
ยังไงซะก็เป็นเจียบน
อืมนี่ หัวหน้าสองสามวันนี้ต้องอารมณ์ไม่ดีแน่นอน เรื่องโยกย้ายวางไว้ก่อนนะเชื่อข้า
เฮ้ย ยังอะไรอาวรณ์หัวหน้านิดหน่อยนะเนี่ย
นี่คนต้องเดินสู่ที่สูงน้ำไหลลงสู่ที่ต่ำถูกไหมอนาคตพัฒนาเช่นนี้ข้าก็คือซ่งจินหลัวเจ้าก็คือจูอินหลัว
ก็จริงใต้ล่าไม่มีงานเลี้ยงที่ไม่เลิกรา
เออ
เชิญเขาไปเที่ยวกรมสังคีตสักครั้ง
เชิญหัวหน้าเหรอ
อ้าวมัวนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มานี่
นี่ข้าดูผิดใช่หรือไม่ทำไมเขาหัวเราะ
อ๋อ แค่ความเข้มแข็งครั้งสุดท้ายเท่านั้นเอง
งั้นเรามาตกลงกันนะต่อไปนี้เราเป็นพี่น้องกันถ้าใครกล้ารังแกเจ้าก็เท่ากับรังแกหอชุนเฟิงด้วยข้าไม่เอาไว้แน่
อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะนี่เรียกพี่เรียกน้องด้วยอ่ะ
ฮะ แค่รั้งครั้งสุดท้ายเท่านั้นเอง
ติดตามข้าต้องตั้งใจทำงานนะข้าจะฟูมฟักเจ้าสุดแรงเกิด
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าตั้งใจทำงานด้วย
เฮ้ยสุดท้าย
เออ เฮ้ยเจ้าสองคนนั่งนินทาใครอยู่ไปทำงานดิ
เออเออขอรับขอรับครับไปแล้วขอรับไปแล้วมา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 ซ่อนตรงนี้ก่อน ซ่อนก่อน
<laughs> นี่เดี๋ยวเจ้ากำหนดสถานที่เราจะไปดื่มฉลองกันให้ฉ่ำปอดเลยข้าเลี้ยงเอง
ขอรับหัวหน้า
หืม เมื่อกี้เรียกเขาว่าไงนะ
อ๋อ ท่านพี่ชุน
อืมไม่ท่านสิไม่ท่าน
พี่ชุน
นั่นแหละ เลี้ยงหนมนะ
หนิงเยี่ยน หนิงเยี่ยนหนิงเยี่ยนหนิงเยี่ยนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะข้าฟังผิดใช่หรือไม่
เกิดอะไรขึ้นน่ะล่ะ ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน
เฮ้ย
ไปเถอะ ส่งจินหลัว
นี่ข้ายังมีโอกาสเป็นของทองไหมเฮ้ย สภาพ
ที่จริงข้าคิดว่าอยู่กับเราก็มีความ
ข้าว่าเอาแบบนี้ดีกว่า พวกเราไปดื่มเหล้ากันหน่อยเถอะ
ข้าอยากอยู่เงียบๆ
เฮ้อหมดสภาพ ไปเถอะ
ท่านเว่ยโปรดระงับโทสะข้าน้อยพลั้งปากไปในเมื่อท่านเว่ยตัดสินใจแล้วข้าน้อยย่อมทำตามบัญชา เพียงแต่ ข้าน้อยขอทราบได้หรือไม่ เหตุใดท่านถึงเลือกหลี่อี้ชุน
ซุยชีอันหัวไว ไม่สนใจคำสอนกฎเกณฑ์ชอบทำงานตามอำเภอใจ ดังนั้น เขาจึงต้องมีคนนิสัยเข้มงวดมาเป็นหัวหน้าหลี่อี้ชุนทำงาน เน้นความถูกต้องถ้าจะเปลี่ยนเป็นใครก็ตามในบรรดาพวกเจ้า จะต้องเกิดความขัดแย้งกับเขาแน่
แม้จะพูดเช่นนี้ แต่หลี่อี้ชุนยังไงซะก็เป็นแค่ของเงินสรีชี่อันจะยอมก้มหัวให้เขาได้ยังไง
เขาต้องยอมก้มหัวสิ พวกเขาเน่ะ เป็นจำพวกเดียวกัน ในเมื่อเจ้าเลือกข้าแล้ว เจ้าก็ต้องทำงานตามวิธีการของข้า เกิดเป็นคนเคาะยาม ห้ามรับสินบนห้ามทำผิดกฎหมายห้ามให้ร้ายห้ามหมิ่นเบื้องสูงที่สำคัญห้ามข่มเหงชาวบ้าน ไม่เช่นนั้น ต่อให้เจ้าได้เป็นเจียบน ต่อให้มีวันหนึ่งเจ้ายืนอยู่บนตำแหน่งที่สูงกว่าเจียบน ข้าคนนี้ก็จะไม่เอาเจ้าไว้
คำพูดของพี่ชุนข้าสุยชีอันจะจดจำให้ขึ้นใจ
เมื่อเจ้าพูดเช่นนี้ งั้นข้าก็วางใจ วันนี้ เราพี่น้องจะไม่คุยกันเรื่องงาน จะดื่มเหล้าอย่างเดียว
มาเลยมามามาใครได้เป็นเพื่อนข้าเป่ายิงฉุบ
ต่อไปอยู่หอชุนเฟิงข้าจะคุ้มหัวเจ้าเองมา
หอชุนเฟิงหนึ่งวันหอชุนเฟิงตลอดไป ยังมีรายการอะไรอีกว้าวโอ้โห
โถงสครานเป็นที่ริษยาของสกุณา
มานี่ให้หมด ทำตามที่ข้าสั่งเมื่อครู่ไปทำงานเถอะ ครับ
โอ้ยสั่นอยู่ได้